อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ คาบนี้นะครับเป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะ ส่วนคาบนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของบทอ่านที่2นะครับ โดยบทอ่านนี้ก็มี เรื่องนะครับเกี่ยวกับ ชื่อบทอ่านของเขาก็คือว่า ลดเค็มครึ่งหนึ่งคนไทยห่างไกลโรคนะครับ คำว่าเค็มนะครับเค็มเนี่ยก็อาจจะหมายถึงอะไรได้บ้าง ความเค็มของอะไรเค็มของ อาหารหรือว่า เครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มรสเค็มไหมไม่มีนะอาจจะเป็นอาหารอย่างเดียวนะ เขาบอกว่าถ้าลดเค็มครึ่งหนึ่งเนี่ยคนไทยก็จะห่างไกลโรคนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ในส่วนของบทอ่านที่เขา ยกมาเนี่ย เขาพูดถึงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี ข้อคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับบทอ่านนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับครูตามทวงงานนักเรียนนิดนึงนะครับก็คือว่า นักเรียนทำบทอ่านเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมอัดวิดีโอตัวเองด้วยเนาะใครอัดไม่สะดวกอัดวิดีโอก็ บันทึกเสียงก็ได้แล้วก็ส่งมาทางไลน์ครูนะ ตอนนี้ก็มีวาตีนะครับวาตีนำโด่งเลย อัดวิดีโอส่งมาครูให้ครูเกือบครบทุกบทแล้วนะครับ ส่วนคนอื่นๆครูก็ ยังรออยู่นะว่าใครจะส่งบ้างนะครับ แล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าตอนที่เราทำแบบฝึกเนี่ยเราอาจจะมั่นใจแล้วนะครับว่าตัวเองทำถูกนะครับแต่ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนเปิดดูวิดีโอของครูที่ครูอัดไว้นิดนึงตรงที่ครูอธิบายแล้วก็ ทบทวนว่าสิ่งที่นักเรียนได้ลองคิดมันตรงกันไหมทำถูกหรือเปล่านะครับ นะให้ลองเปิดวิดีโอของครูอาจจะวิดีโอไม่ได้ยาวมากนะครับแค่ บางบทอ่านก็10 กว่านาทีประมาณนี้เนาะไม่ยาวมากเกินไปนะครับ โอเคละเรามาดูในส่วนของ บทอ่านของเราในวันนี้เลยนะครับ บทอ่านก็จะเป็นมาในลักษณะเหมือนกับป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ เหมือนป้ายรณรงค์ให้เราเลิกกินเค็มให้เราลดปริมาณของเกลือลงต่อวันนะครับ โดยบทอ่านของเขานะครับขึ้นต้นมาเลยว่า ลดเค็มครึ่งหนึ่งคนไทยห่างไกลโรคนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายเตือนป้ายสีเหลืองเนี่ย low salt 50% low salt ก็คือลดเกลือ 50% ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้สีแดงป้ายสีแดงนะครับ เขาบอกว่าปกติไม่ควรกินเกลือเกิน 5 กรัมต่อวันหรือเทียบได้ กับน้ำปลา3ช้อน นะครับนี่คือปริมาณที่ ไม่ควรกินเกลือเกินปริมาณนี้เนาะ5 กรัมต่อวัน 3 ช้อนชาครับผมไม่มีช้อนชา นะครับปริมาณนั้นเนาะเหมือนเราไปนั่งในร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้าเราอยากกินวันนี้เราอยากกินก๋วยเตี๋ยว3มื้อเราก็ต้องแบ่งปริมาณของน้ำปลาที่เราจะใส่ก็คือใส่มื้อละ1ช้อน ถ้าอยากกินอีกถ้วยหนึ่งก็คือต้องใส่อีก1ช้อนนะครับไม่ควรที่จะเกิน3ช้อนชานะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าแต่คนไทยเรากินเกลือ 10.8 กรัมต่อวัน 10.8 กรัมต่อวันนี้ก็ประมาณ6ช้อนชานะครับ โดยเฉลี่ยนะ ถ้า5กรัมเนี่ย ประมาณ3ช้อนชา 10.8 ก็ประมาณ6ช้อนชากว่าๆนะครับ ทีนี้ ถ้าเรากินเกลือปริมาณเกินปริมาณที่เขากำหนดให้เนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรบ้าง ทำให้คนไทย 20 ล้านคนนะเป็นโรคเรื้อรังมีโรคอะไรบ้างมีโรคไต โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่ง ด้านข้างนี้เขาก็จะแยกว่าโรคต่างๆเนี่ยมีคนติดแล้วนะครับกี่คนนะครับเช่นถ้าเราเรียงตามลำดับจากมากไปหาน้อยก็คือ มากที่สุดเลยก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับอยู่ที่ 11,500,000 คนนะครับ วันนี้ก็จะมีดนตรีประกอบนิดนึงนะข้างบ้านครูเขากำลัง ซ่อมบ้านอยู่นะครับ ขอโทษด้วยนะ แล้วก็มาดูโรคที่สูงอันดับที่2ก็คือโรคไตนะครับ มีคนติดอยู่ที่ 7,600,000 คนนะครับ แล้วก็โรคอันดับที่3ก็คือโรค อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ มีคนติดเยอะ มีคนที่เป็นโรคนี้อยู่ที่ 500,000 คนนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ มีคนที่เสียชีวิตจากโรคนี้ก็คือ 40,000 คนนะครับ เฉลี่ยเขาบอกมีเฉลี่ยให้ด้วยเฉลี่ยวันละ108คนสมมุติว่าเรานั่งอยู่วันนี้เนี่ย ตั้งแต่เช้าจนถึงนอน24ชั่วโมงเนี่ยวันนี้จะมีคนตายเพราะโรคหัวใจอยู่ที่108คนอันนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดนะโควิดก็อาจอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้ด้านล่างนี้นะครับก็จะมีข้อมูลที่มาก็คือมาจากครับที่มาก็คือเว็บไซต์ lowsaltthailand.org แล้วก็ตรงนี้อย.ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ ข้อคำถามนะครับเรามาดูในส่วนของข้อคำถามนะ ข้อ 6 เขาถามว่าใครมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตมากที่สุด4คนนี้มีหน่อยโหนงนิดและก็น้อยนะครับ ใครที่เสี่ยงมากที่สุดเขาบอกว่ากอไก่หน่อยชอบกินไก่คั่วช่วงตรุษจีนตรุษจีนเนี่ยมีแค่ปีละ1ครั้งเองแสดงว่าความถี่ของมัน ปีหนึ่งเนี่ยกินไก่คั่วเกลือแค่ครั้งเดียวเองเสี่ยงไหม แล้วก็โหน่งเนี่ยชอบกินปลาทอด ปลาทอดราดปลาทอดน้ำปลา เวลาสั่งอาหารปลาทอดน้ำปลา น้ำปลาเวลาปลาทอดน้ำปลาเนี่ยน้ำปลาที่เขาใช้ก็คือเขาจะไปผสมกับน้ำตาลอีกนิดนึงก็จะลดความเค็มลงมานะครับ แล้วก็ราดก็ไม่ได้ราดในปริมาณที่มากนะสำหรับโหน่งนะครับ แล้วก็นิดนะครับนิดเขาบอกว่าชอบเติมน้ำปลาในก๋วยเตี๋ยวทีละ1ช้อนชา อย่างที่เขาบอกนะครับ นิดเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวมา1ถ้วย นะครับแล้วก็ใส่น้ำปลา1ช้อนชานะครับ แล้วก็งองูน้อยกินผลไม้จิ้มกับ พริกเกลือ น้อยกินผลไม้จิ้มพริกกับเกลือ1ถ้วยหลังอาหารทุกมื้อสมมุติว่าน้อยเนี่ยกินอาหาร3มื้อ เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็กินผลไม้จิ้มกับพริกเกลือเนี่ยทุกมื้อเลยหลังอาหาร กินบ่อยไหมครับนักเรียนว่า แสดงว่าใครที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตมากที่สุดจาก4คนนี้นะครับนักเรียนเลือกตอบเลย ข้อ7นะครับให้นักเรียนเรียงลำดับโรคเรื้อรังตามปริมาณผู้ป่วยที่เกิดจากการกินเกลือมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดโดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย อย่างที่ครูเรียงเมื่อกี้เนาะ มันจะมีอยู่4โรคนะครับ4โรคนี่โรคความดันโลหิตสูงโรคไตโรคอัมพฤกษ์แล้วก็โรคหลอดเลือดในหัวใจนะครับ โดยให้เราเรียงนะครับเราเขียนเป็นข้อก็ได้ อันไหนที่มากที่สุดก็เป็นข้อ1 2 3 4นะครับ1โรคที่คนไทยติดมากที่สุดจากการรับประทานเกลือเกินปริมาณที่กำหนดคืออะไร1 2 3 4ก็เขียนลงมาใน พื้นที่ที่ครูกำหนดให้เลยนะครับ โดยเรียงลำดับจากมากนะมากไปหาน้อยนะครับ ข้อ8ให้นักเรียนระบุโรคที่เกิดจากการกินเกลือ จากที่ยกตัวอย่างมาในบท มีโรคอะไรบ้างเมื่อกี้เราเรียงลำดับแล้วนะแต่ในนี้เขาบอกว่าให้ระบุโรค ที่เกิดจากการกิน เกลือนะครับมีอะไรบ้างมีกี่โรคนะครับก็เขียนลงมาในข้อ8นี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้อ9นะครับให้ระบุปริมาณเกลือที่เขาแนะนำ ให้รับประทานต่อวันควรแนะนำควรแนะนำไม่ใช่ควรแนะนำสิควรรับประทานเกลือปริมาณเท่าไหร่ต่อวันนะครับ เราเขียนตรงนี้เลยเขียนคำตอบคนนี้นะครับ แล้วก็10นะครับให้นักเรียนระบุแหล่งที่มาของบทอ่านที่2นี้นะครับมาจากไหน มีความน่าเชื่อถือไหมนะครับก็เขียนลงมาใน คำตอบข้อ10นี้นะครับ นะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับวิชาภาษาไทย ในคาบนี้นะครับ สำหรับบทอ่านที่2นะครับไม่ได้ มีข้อมูลไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ข้อคำถามก็ไม่ได้ยากเกิน กว่า ไม่ได้ยากเกินระดับความรู้ของนักเรียนนะครับสามารถที่จะ ทำได้นะครับ ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆก็ลองทักมาปรึกษาครูได้นะครับ ว่าข้อนี้หนูไม่เข้าใจข้อนี้นะครับ ข้อนี้ทำยังไงดูจากไหน เรียงลำดับยังไงนะครับ ก็สามารถทักมาถามครูได้เนาะ ครูไม่โกรธนะคนที่ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ทักมาถามครูนะครับ ครูโกรธคนที่ไม่สนใจเลย ไม่สนใจเรียนตั้งแต่แรกเลยมากกว่านะครับ สำหรับ คาบนี้ครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เราดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ